สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์คจากวิสารออโต้คาร์นะครับเต็นท์รถมือสองครับที่คุณวางใจนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้ารถ E250 Coupe นะครับหรือ E Coupe นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็น body นะครับ W207 นะครับรถเบนซ์หรู2ประตูในราคาไม่ถึงล้านเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ตอนนี้นะเราก็อยู่ด้านหน้านะครับของเจ้ารถเบนซ์คันนี้นะครับกระจังหน้านะจะเป็นสีเทานะครับตัดกับโครเมียมนะครับและอันนี้จะเป็นโลโก้ดาวเบนซ์ใหญ่แล้วนะด้านบนก็จะเป็นโลโก้เลี่ยมนะครับเบนซ์นะครับตัวนี้ไม่มีดาวขึ้นมานะครับเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด6จุดนะครับสบายหายห่วงแน่นอนนะครับถัดมานะครับทางด้านข้างตรงนี้เลยนะครับคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบไบซีนอนนะครับก็คือเป็นไฟหน้า2ดวงเนาะมีระบบนะครับเลี้ยวตามนะครับเวลาที่เราหักพวงมาลัยนะครับด้านล่างนะตรงนี้จะเป็นไฟ Daytime Running Light เนาะ body ที่เป็นปี 2009 หรือ 2010 เนี่ยไฟจะเป็นรูปตัว L อยู่นะครับเพราะฉะนั้นขับรถกลางวันสบายหายห่วงปลอดภัยแน่นอนนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ด้านข้างตรงนี้นะด้านข้างจะเป็นล้ออัลลอยนะครับขอบ 18 นะอันนี้ลูกค้าเดิมนะครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับยางนะครับจะเป็นซีรีส์ 235 40 ZR18 ตัวนี้นะผมบอกก่อนว่ายางเนี่ยจะเป็นยางปี 2018 นะอันนี้มองด้วยตาเปล่านะครับสภาพดอกยางยังลึกอยู่นะลูกค้าเอาไปสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าซีเรียสเนี่ยจะเปลี่ยนยางเป็นยางใหม่เริ่มต้นนับใหม่จากคุณก็ไม่เป็นไรนะต่อมาครับด้านนี้นะครับอย่างที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ Mercedes เนี่ยเป็นเจ้าแรกเนาะที่คิดค้นนะครับไฟเลี้ยวแบบ2ชั้นนะไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะคันนี้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยคนขับมาด้านข้างหรืออะไรเนี่ยมองเห็นเราชัดเจนแน่นอนปลอดภัยแน่นอนนะครับสภาพสีโดยรวมผมบอกก่อนสภาพสีโดยรวมตอนนี้ที่เราดูอยู่นะ ผมยังหาจุดติไม่เจอเนาะน่าจะมีการเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านำไปสามารถใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะ สวยงามมากๆตามผมมาดูนะครับ รถยุโรปนะครับส่วนมากนะครับฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านขวามือของรถนะ โอเคนะครับอยู่ด้านนี้นะน้ำมันที่เติมก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์9195 อะไรก็ได้นะครับตามมาดูด้านหลังของรถกันดีกว่านะครับตอนนี้เราอยู่กันทางด้านท้ายรถนะครับของเจ้า Mercedes-Benz E-Coupe คันนี้นะครับ ไฟท้ายนะผมบอกก่อนไฟท้ายเนี่ยใหญ่มากๆนะครับเป็น LED ด้วยนะคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับนี่นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับเซ็นเซอร์ท้ายนะครับมีทั้งหมด4จุดนะเซ็นเซอร์ท้ายนะครับเรามาดูกันนะครับว่าด้านหลังของเจ้า E250 คันนี้นะครับมันกว้างขวางขนาดไหนนะผมลองเปิดนะ ต้องบอกก่อนเลยนะนี่ ด้านท้ายของเจ้า E250 คันนี้นะนี่โอ้โห กว้างมากผมมุดเข้าไปได้อะผมบอกเลยผมเข้าไปนอนในนี้ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นนะครับตัวพับเบาะนะสามารถพับเบาะแถวหลังได้นะครับเผื่อต้องการที่จะเก็บของชิ้นใหญ่นะครับแล้วไม่มีผู้โดยสารเราสามารถกดพับเบาะเข้าไปได้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับเรามาดูกันล้ออะไหล่นะครับอุปกรณ์เปลี่ยนล้ออยู่ครบนะไม่เคยถูกใช้เลยนะเนี่ยด้านล่างนะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับซีลกาวจากโรงงานนะครับรับรองนะครับคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวรถกันว่ารถคันนี้มีฟังก์ชันอะไรให้เราใช้งานบ้างนะครับไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในตัวรถนะครับของเจ้า Mercedes-Benz E250 คันนี้นะครับเรามาดูกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะก็สามารถควบคุมนะครับวิทยุนะครับได้จากพวงมาลัยนะทางด้านขวาก็เป็นรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มสั่งการด้วยเสียงนะครับทางด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นปุ่มควบคุมจอนะครับบนหน้าปัดนะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ ดูทรงสปอร์ตนะจับถนัดมือมากนะครับเป็นแบบ3ก้านนะครับสภาพพวงมาลัยเนี่ยดูได้เลยนะไม่มีนะครับรอยลอกหรือร่องรอยอะไรเลยนะอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับทางด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะมี paddle shift นะไว้เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับได้นะครับแล้วก็มี cruise control นะครับอยู่ด้านหลังทางนี้ด้วยนะครับเรามาดูฟังก์ชันเพิ่มเติมนะทางด้านขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Central Lock นะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับสามารถ memory ได้ถึง3ตำแหน่งเลยนะครับบางทีที่แบบที่บ้านอาจจะมีคนใช้รถคันนี้แบบ2คนอะไรเนี่ยนะครับก็ memory ไว้นะว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งคอยปรับหาใหม่ว่าเฮ้ยตำแหน่งฉันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้นะครับ ตรงนี้ผมเหลือบมาเห็นนะเจ๋งมากเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับเสียงดีแน่นอนนะครับคันนี้นะครับสบายใจหายห่วงเรื่องเครื่องเสียงได้เลยนะต่อมาเรามาดูฟังก์ชันตรงกลางนะครับอันนี้จะเป็นหน้าจอนะครับแสดงผลวิทยุนะครับแล้วก็มี Navigator ด้วยนะครับต่อมานะครับช่องแอร์นะครับคันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งนะครับนี่ครับ belt นะครับให้ออกมาได้นะครับตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นนะตรงนี้ก็จะเป็นวิทยุนะวิทยุเดิมของโรงงานเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆไม่มีรอยถลอกเลยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิด park sensor นะครับแล้วก็มีสามารถปรับลมที่เบาะได้ด้วยนะสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะดูด้านนี้นะครับ นี่นะครับ มีตัวปรับตรงนี้อยู่นะ ลมร้อนลมเย็นนะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะครับแอร์นะครับ จะเป็นแบบ dual นะครับ สามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะ อิสระเลย สมมุติว่าผมเป็นคนขับเนี่ย ผมขี้ร้อน ผมตัวใหญ่ผมขี้ร้อน อยากได้เย็นๆ ผมลดอุณหภูมิไปเลยครับ ข้างนี้เอาไปเลย 20 นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างขวาแฟนผมนั่งอยู่ หนาวอ่ะผู้หญิงขี้หนาวใช่ไหมครับ แยกไปเลยไม่ต้องทะเลาะหมดปัญหาแน่นอนนะฮะแล้วคันนี้นะครับแอร์แบ็กนะครับ ต้องบอกเลยระบบความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับ ให้มาครบคันมากๆเลยนะครับแอร์แบ็กนะครับเสา A นะครับ ก็มีนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กคู่หน้าก็มีนะครับ ด้านหลังพูดง่ายๆแอร์แบ็กรอบคัน เพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วสามารถปรับโหมดได้นะครับ โหมด Eco โหมดสปอร์ตหรือว่าจะปรับเป็น manual นะ สามารถกดปรับโหมดได้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับ Center Command นะครับของเจ้า Mercedes-Benz นะพูดง่ายๆก็คือนะครับ ไว้ control หน้าจอที่อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงกลางนะก็จะมีช่องเก็บของนะแต่ผมเปิดให้ดูนะ กดเปิดได้จากด้านข้างสองฝั่งนะครับ ช่องเก็บของเนี่ยสามารถวางของกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะ อันนี้สามารถวางของได้เยอะเลยนะครับ สภาพเบาะหนังบอกก่อนเลย หาตำหนิไม่เจอครับ สภาพเบาะหนังนะครับ เบาะหนังคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะ ทรงเบาะเนี่ยดูเป็นแบบทรงสปอร์ตอ่ะ มันมีด้านข้างมาโอบตัวผมไว้เนี่ยเห็นไหมครับ ขนาดผมตัวใหญ่ขนาดนี้ผมยังนั่งไม่อึดอัดเลยนะ คันนี้นั่งสบายมากๆขับรถทางไกลหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดยอดมากๆเลยนะครับ หลายๆคนนะครับคงจะสงสัยว่า รถ2ประตูเนี่ยใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยเข้าไปนั่งได้ไหมโดยสารได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดู ก่อนอื่นนะ ตรงนี้นะครับจะมีโครเมียมอยู่นะ วิธีพับเบาะนะ นี่นะครับ ไปปุ๊บเห็นไหมครับ เบาะจะเลื่อนขึ้นหน้าให้เองนะครับ วิธีการขึ้นก็ ปีนขึ้นได้เลยนะครับ ผมบอกก่อนว่าส่วนสูงผมเนี่ย 182 เซนติเมตรน้ำหนัก 137 กิโล ถ้านับ headroom เนี่ย มันพอดีเกินไปนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ตัวสูงๆนะ ถ้าเป็นผู้หญิงไซส์มาตรฐานนะครับ ไม่สูงมากนะครับ หรือว่าเป็นเด็กเล็กลูกเนี่ย คงเข้ามานั่งได้สบายๆนะ แต่ว่าที่เห็นเนี่ย ขาเหลือเพราะว่าเบาะข้างหน้ามันเว้าเข้าไปเนี่ยขาไม่อึดอัดเลยนะครับ ด้านข้างมีที่วางแขนนะ แล้วก็ที่สำคัญนะเขาคงคิดมาแล้วนะครับ ว่า 2 ประตูเนี่ยต้องโดยสารด้านหลังได้สังเกตนะครับ ว่าด้านหลังอาจจะมีแอร์หลังด้วยนะ เย็นหายห่วง โดยสารด้านหลังได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันหน้าห้องเครื่องนะครับ ของเจ้า Mercedes-Benz E250 W207 นะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าสภาพเครื่องเนี่ยแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีรอยเยิ้มรอยรั่วของคราบน้ำมันนะ ไม่มีคราบเขม่าใด ๆ เลยนะครับ โหห้องเครื่องนี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆเลยนะ แต่ว่าผมแอบเห็นนะครับว่าฝากระโปรงคันนี้นะ เคยถูกแกะนะครับ น็อตฝากระโปรงถูกแกะฝั่งนู้นก็ ถ้าแกะก็ต้องแกะสองฝั่งเนาะฝั่งนี้ก็เคยถูกแกะนะครับ แต่ว่า เราต้องมาดูกันนะว่าคันนี้เดิมไหมนะครับสังเกตได้ว่าคันนี้เดิมแน่นอนนะพอดูเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงนะครับ นี่นะครับรูกลมนะครับ เม็ดอาร์คสวยคมนะครับ นี่นะครับ รูกลมนะครับไม่มีเบี้ยวเลยนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะ เพราะฉะนั้นคันนี้สันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่าคันนี้ฝากระโปรงอ่ะแค่เคยถูกแกะไปทำสีเนาะเพราะว่ารถปี 2010 ใช่ไหม รถ 10 ปีการทำสีไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับรถ 10 ปีนะครับ แล้วก็ดูที่ด้านหน้านะนี่ ด้านหน้ารูกลมเห็นไหม เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมอยู่ครบนะน็อตหน้าแผงข้างทางด้านหน้าคนขับไม่เคยถูกแกะนะครับน็อตฝั่งนี้นะครับ อีกฝั่งล่ะมาดูนะครับ น็อตฝั่งผู้โดยสาร ก็ไม่เคยถูกแกะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นสันนิษฐานเราถูกต้องนะครับคันนี้ฝากระโปรงถูกแกะไปเพื่อทำสีเท่านั้นนะ และที่สำคัญนะดูนะรถ10 ปีนะครับดูฉนวนกันความร้อนนะอยู่ในสภาพที่สวยงามมากๆนะครับนี่นะครับมีโค้ดนะสมบูรณ์นะมี serial อยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่เคยโดนมาแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงดูโครงสร้างนะเรามาดูกันเจ้าคันนี้เคยโดนมาหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเลยเปิดประตูหน้า โอเคโอ้ ดูนะ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมนะครับไม่มีรอยต่อไม่มีรอยตะเข็บอะไรนะครับ สวยๆนะกลมๆจากโรงงานแน่นอนนะเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับด้านหน้าฝั่งคนขับไม่เคยโดนแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับฝั่งผู้โดยสารบ้างนะดึงเลย อันนี้เราแอบดึงไว้ก่อนนะครับมันก็เลยดึงง่าย โอเคฝั่งผู้โดยสารเห็นไหมครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวสวยกลมนะครับไม่มีรอยตะเข็บไม่มีรอยตัดต่อใดๆนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับด้านหน้าก็ไม่เคยโดนแน่นอนนะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับเจ้ารถคันนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยผมเข้ามาก็ปรับเบาะเนาะให้ได้สรีระที่ผมชอบกัน โอเคพวงมาลัย นะครับเอาขึ้นมานิดนึงผมชอบพวงมาลัยสูงหน่อย โอเคเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 124,168 กิโลเท่านั้นรถ10 ปีปีละ 12,000 เดือนละ 1,000 วันละ 30 ก็เป็น feel อารมณ์แบบ ขับไปกลับที่ทำงานหรือไปส่งลูกรับลูกนะครับปกติทั่วไปไมล์น้อยมากๆเลยนะมาเราไปเริ่มขับกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับเข้าเกียร์เลย เกียร์ D ไปเราจะลองกันอยู่ในตลาดแถวนี้นะครับหน้าร้านเรานี่แหละ โอเคขึ้นเนิน เฮ้ยอัตราการตอบสนองคันเร่งดีมากเลยนะ เจอหลุม ช่วงล่างดีมากนะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักอะไรของช่วงล่างนะครับช่วงล่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับคันนี้นะครับ มาเราลองวนอยู่ในตลาดกันดูนะครับ สำหรับลูกค้าที่หารถอะไรอยู่นะครับลองติดต่อเข้ามาหาเราได้นะที่วิสารออโต้คาร์ของเรานะครับมีรถให้เลือกเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น Fortuner m i X Kia Carnival BM นะครับหรือจะเป็น Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น Accord Civic อะไรเรามีหมดนะ Toyota ก็มีนะครับ Sienta อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นคลิปรีวิวกันอยู่นะ รถเรามีเยอะหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายคัน ที่สำคัญนะครับรับประกันดีแน่นอนนะครับเราไม่รับรถอุบัติเหตุหรือรถที่มีปัญหาเข้ามานะครับรถทั้งหมดของเรานะครับเรามีการตรวจสอบเช็คสภาพนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะครับรับรองครับลูกค้ารถไปสบายใจหายห่วงแน่นอนครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าร้านของเราแล้วนะวิสารออโต้คาร์นะครับ ร้านของเรานะตั้งอยู่นะครับตรงข้ามสมาคมชาวปักใต้นะบนถนนกาญจนาภิเษกนะครับอ่ะดูกันเลยเรามีรถทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับจะเอาอะไรครับ MG ก็มีนะครับเดี๋ยวพาไปวนดูหน้าร้านนะครับ Mazda 2นะครับจะเอาเวลไฟมีหมดนะลูกค้าหารถอะไรอยู่ติดต่อเข้ามานะเดี๋ยวพนักงานขายของเราประสานงานให้นะขอสรุปนะคันนี้นะช่วงล่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะอัตราเร่งดีพูดง่ายๆใช้ในเมืองก็ได้ขับทางไกลออกต่างจังหวัดก็ได้นั่งสบายมากนะระบบทุกอย่างดีหมดขนาดผมตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเฮดรูมยังเหลือๆนะครับสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นด้านล่างรถนะครับตามผมมาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับผมขอย้ำอีกทีนะวันนี้นะผมอยู่กับเจ้ารถ Mercedes-Benz นะครับ E250 Body W207 Coupe 2 ประตูนะครับคันนี้เป็นรถปี 2010 จดปี 2011 นะครับสีเขียวขี้ม้านะครับการรับประกันนะครับคันนี้นะครับเครื่องเกียร์นะครับเรารับประกันให้ 6 เดือนหรือ 25,000 กิโลนะครับและเรื่องอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์ไม่เย็นไฟไม่ติดแบตเตอรี่หมดไดสตาร์ทนะครับเรารับประกันให้ 1 เดือนหรือ 10,000 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถกับทางเราสบายใจหายห่วงแน่นอนครับ รถคันนี้นะครับอยู่ที่วิสารออโต้คาร์นะครับสาขากาญจนาภิเษกนะครับลูกค้านะครับสามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อเซลล์นะครับหรือนะครับ add ไลน์แอดหรือทักเข้ามาใน Facebook ของวิสารออโต้คาร์ก็ได้นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคราวหน้านะครับผมจะเอารถดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.